ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะห่างหายไปนานมากนะครับผมนะกับการ spoil นะครับผมนะฮะก็คือช่วงที่พี่ไม่ได้ spoil นั้นก็จะทำคลิปเกี่ยวกับทางด้านของการ PvP ล่าค่าหัวหรือว่ารายการเส้นทางสู่สามสิบล้านนั่นเองนะครับผมนะฮะก็จะเป็นการ PvP นู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับผมนะฮะตามใจปรารถนาของคนที่อยากจะชมมาผลอะไรก็ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นการ spoil ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับผมนะเกี่ยวกับทางด้านของผลมังกรนั่นเองนะครับผมนะเรามาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดหนึ่งว่าหลังจากที่ไม่ได้มีการอัปเดตหรือ spoil ออกมาเลยเนี่ยนะครับผมนะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้าละกันนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคถ้าไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าผลมังกรนี้เป็นยังไงนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับเราตัดภาพมากันที่ทางด้านของทวิสเตอร์กันล่าสุดเลยนะครับผมนะจากทาง Blox Fruits News นะครับผมนะแต่ไม่ใช่ Blox Fruit ของแท้หรือว่าเป็น Blox Fruit ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็น Blox Fruit เทียมอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งอยากจะบอกว่าเขาผู้นี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเขามีความสามารถพิเศษโดยการที่ว่าเขาไปเอาข้อมูลตรงนี้มาจากไหนก้อนนะครับผมนะฮะก็เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะฮะคือข่าวสารหรือว่า spoil ในคลิปวิดีโอนี้ฟังหูไว้หูก็แล้วกันนะครับผมนะฮะมีความเป็นไปได้ห้าสิบกับมีความเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะห้าสิบนั่นเองนะครับผมนะก็ฟังหูไว้หูแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมนะฮะเขาได้ทำการโพสต์มาแล้วเนี่ยประมาณเอ่อสองสามวันที่แล้วนะครับผมนะไม่ใช่เดี๋ยววันนี้นี่หว่าเออนะครับผมนะแม่กูเพ้อเจ้ออีกแล้วนะคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่า concept art model นะครับผมนะฮะทางด้านของผลมังกรของเราเนี่ยคิดยังไงกันบ้างนะครับผมนะฮะก็คือสามารถคอมเมนต์กันได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเขาบอกว่านี่จะเป็นโมเดลมังกรเหรอนะครับผมนะฮะโมเดลนี้เป็นโมเดลชื่อว่า Dragon นะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของผลปีศาจใน Blox Fruits เป็น modeler นะคุณผู้ชมฮะและปัจจุบันเขาทำงานให้กับ Blox Fruits เท่านั้นนะครับผมนะก็คือชายผู้นี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะเออเขาคือใครนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตคน search หาก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมฮะพอเรา search แล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราเจอนะครับผมนะก็คือทางด้านของ Abyss Gaming นั่นเองนะครับผมนะเขาเป็นชายผู้ที่รู้ล่วงหน้าหรือยังไงนะครับโอ้โหโฆษณามาบ่อยเหลือเกินนะครับผมนะฮะไม่มีพรีเมียมนี่โอ้โหมีทุกอันเลยนะครับคุณผู้ชมฮะกดข้ามไปนะครับเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับผมนะฮะคือค่อนข้างที่จะเก่งแต่ว่างั้นเถอะนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคเรามาดูกันต่อนะครับผมนะเรื่องราวของผลปีศาจที่ถูก spoil นะครับผมนะฮะอ่านี่ผลมังกรนะครับดูซิว่าเป็นยังไงปิ้วไอสัตว์เหมือนเดิมนี่หว่านะครับผมนะ ไอ้เหี้ยเราขนมังกรที่เขา rework เข้ามาตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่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 นะครับผมนะเขาบอกว่านี่คือ skill ตามนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีทางด้านของ Evo นะครับผมนะน่าจะเป็นการทำให้มันตื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะอ่า น่าจะเป็นปริศนาอยู่นะครับผมนะเรื่องราวของการที่อ่ามันจะตื่นไหมหรืออาจจะเป็นทางด้านของการ rework ไหมนะครับผมนะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับและตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับผมนะคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับผมนะเขาบอกว่ามังกรที่จะถูก rework เข้ามาหรือจะมีการปรับมาใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีร่าง transform เป็นทางด้านของเอ่อเหมือนร่างไคโดเลยแต่ตัวเขียวๆเหมือน The Hulk นะครับผมนะเออนะครับผมนะมีความเป็นแรปเปอร์นิดนึงนะครับผมนะมีโซ่ตรวนด้วยนะฮะอ่ามือขวาถืออะไรไม่รู้แต่มือซ้ายไม่ได้ถืออะไรเลยนะครับผมนะฮะถ้าเป็นรูปร่างแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะอ่า เตรียมใจเลยเลยนะครับผมนะน้องเออผลมังกรแม่งมีร่างไฮบริดด้วยนะครับผมนะน้องยังไงก็แล้วแต่นะครับผมนะก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับผมนะฮะว่ามันเป็นการตื่นหรือ rework กันแน่นะครับผมนะก็ยังชั่งใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้ามันตื่นเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมนะหรือว่าถ้ามันมีการ rework เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันแน่นะครับผมนะน้องๆทีนี้เนี่ยเรามาดูทางด้านของรูปภาพกันดีกว่านะครับผมนะนี่คือโมเดลฉบับรูปเต็มนะครับผมนะเป็นทางด้านของอ่าลำตัวของมังกรนะครับผมนะแล้วก็นี่เป็นทางด้านของมังกรนะครับผมนะที่ทำการย้อมสีโมเดลมาแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โห เดี๋ยวนะครับผมนะดูโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะตกใจนิดหนึ่งนะครับผมนะว่าผลมังกรมึงอะไรขนาดนี้นะครับผมนะคุณนึกว่างูเขียวหางไหมคุณผู้ชมฮะแม่นอนกางแขนกางขาแล้วก็ทาปากสีแรงเลยนะครับผมมันน้องถามว่าเท่ไหมก็ก็ก็คงจะต้องเท่แล้วล่ะนะครับผมนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นผลที่โหดน่าดูเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะนี่คือโมเดลต้นนะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะดูโหดร้ายนะครับผมนะแต่พอไปย้อมสีแล้วปุ๊บเนี่ยมันตรวจไล่วานะครับผมเออมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เลยครับผมนะกับการที่แบบย้อมสีแบบนี้นะครับผมนะพี่มองว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับสีนี้เลยนะครับผมนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยเข้าใจว่ามันมีการเปลี่ยนสีตัวเองได้นะครับผมนะฮะในการฟาร์ม mastery นั่นเองนะครับผมนะยังไงก็แล้วแต่นะครับผมนะก็ขอคนละคอมเมนต์กันละกันนะครับผมนะช่วยคอมเมนต์หน่อยแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะมันโอเคไหมมันรู้สึกว่ามันแบบเออมันน่าสวยงามอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมนะฮะยังไงก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะผมนะกับการที่เราพาคุณผู้ชมนั้นมาดูทางด้านของโมเดลมังกรนะครับผมนะฮะที่คาดว่าน่าจะเข้ามาในเร็วนี้นะครับผมในช่วงของเดือนเมษายนหรือเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะคาดเดาคาดเดานะครับผมนะเออก็ไม่กล้าฟันธงหรอกว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับผมนะแต่ภาวนาว่าขอให้มาหลังสงกรานต์ก็ได้หรือมาช่วงสงกรานต์ก็ดีนะครับผมนะก็คือไม่ต้องออกไปเล่นน้ำนะครับผมนะฮะสาดลงสาดน้ำเนี่ยมันร้อนนะครับผมนะก็คือแบบเอาเกมอัปดงอัปเดตปุ๊บเราก็นั่งเล่นเกมในบ้านเลยประมาณนี้นะครับผมนะก็ภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะโอเคแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะคำพูดคำจาใดไม่สุภาพนะครับผมนะอย่าจดอย่าจำจำแต่สิ่งดีๆที่มีให้กันนะครับผมนะแล้วก็สิ่งดีๆก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับวิดีโอต่อไปก่อนลาด้วยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับมุ้ย
So you're still thinking.